เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Xpander Cross สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinix X Life แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ค่ะ ในช่วงเทศกาลทีไรนะคะ ถ้าเราไม่พูดถึงในเรื่องของเมาไม่ขับเนี่ยก็เห็นทีว่าคงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยยอดแล้วก็สถิติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ หรือยอดการเสียชีวิตจากกรณีเมาแล้วขับเนี่ยมีมากเหลือเกินค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้เนี่ยจูนก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มาตระหนักร่วมกันแล้วก็ได้ระมัดระวังตัวนะคะ ในเรื่องของกรณีเมาไม่ขับนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ดื่มแต่คนอื่นดื่ม ก็อาจจะทำให้เรานะคะ เกิดอุบัติเหตุไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ และวันนี้นะคะจึงรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์แท้จริงศิริพานิชนะคะ ท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณจูนครับ
คุณหมอคะ จูนเห็นคุณหมอจากในทีวีโซเชียลมาเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็มีความตั้งมั่นในการที่จะรณรงค์ในเรื่องของเมาไม่ขับมายาวนานมากๆเลย
ครับ ครับ สามสิบปีเอง
ใช่โอ้ไม่เองนะคะ
<laughs>
ก็เลยอยากจะให้คุณหมอค่ะก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้คุณหมอช่วยพูดถึงสถิติ
อืม
ของการที่เกิดอุบัติเหตุความสูญเสียจากกรณีเมาไม่ขับสักนิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นยังไงคะ
อืม ครับ เอาง่ายๆ สมัยก่อนเนี่ย ยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย ที่เรายังไม่ได้รณรงค์เนี่ยครับ ที่ผมมีความสนใจขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ใช่มาเพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้นะ มันเกิดมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แต่เราไม่ค่อยได้สนใจ เดี๋ยวนี้มีการสนใจเรื่องนี้กันมากขึ้น
อืม ค่ะ
เราก็ไปดูว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนผมอยู่โรงพยาบาลราชวิถี ก็ไปดูในห้องฉุกเฉินที่เขาเอาคนไข้เนี่ย เข็นเข้ามาเวลารถชนเนี่ย พวกมูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญูเนี่ย เข็นเข้ามา
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมนะ เราสังเกตได้ชัดเจน คนที่โดนเข็นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนชนหรือคนโดนชน มันไม่ต้องวัดเลยอ่ะกลิ่นมันหึ่ง
อืม เหมือนไม่ต้องถามเลย
ไม่ ไม่ต้องถามว่าเมาหรือเปล่าใช่
กลิ่นมันตอบให้เราอยู่แล้ว <chuckles>
ขนาดกลิ่นคาวเลือดเนี่ยยังโดนกลบด้วย
โอ้โฮ
แอลกอฮอล์มันขนาดนั้น
อื
เราก็เลยมาเอะใจว่าเฮ้ย
ม
โอ้อุบัติเหตุเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเราทำเรื่องอุบัติเหตุก็คือว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุพยายามรักษาคนไข้ให้ดีที่สุดในฐานะหมอ ร้อยคนที่เข็นเข้ามาเนี่ยนะ ประมาณแปดสิบคนเมาทั้งนั้น
อันนี้คือนับจากเทศกาลหรือไม่เทศกาล
ใช่ตอนนั้นยังไม่มีเลยเอาเรื่องเทศกาลเทศกาลก็วันปกตินี่แหละครับนะโอ้โหมันเยอะ
อ๋อ อา
เราก็เลยมีแนวความคิดว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าเราทำเฉพาะเรื่องของการที่จะมารักษาเอารีบเอาคนมารักษาเร็วๆเนี่ยครับโดยที่จะปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น
อืม
วันหนึ่งเราตายแน่
เรารักษาให้ไม่ทัน
ไม่มีทางแล้ว
<chuckles>
คนไข้มันจะมาเต็ม
ใช่ค่ะ
เต็มห้องฉุกเฉินเลยนะก็เลยมีแนวความคิดว่าเฮ้ย
อืม
เอาละถ้าอย่างนั้นนะ สิ่งแรกที่เราจะต้องต่อสู้กับมันก็คือว่าเอาไงว่าคนเมาแล้วไม่ไปขับเอาต้องไปบอกผู้ใหญ่ในกระทรวงว่าเฮ้ย มานั่งแต่รักษาเนี่ยไม่ไหวหรอก
อืม
ต้องป้องกันและป้องกันได้ด้วยนะเพียงแต่เอาคนเมาเนี่ยออกไปจากถนนคือไม่ใช่ให้ไม่มีคนเมาในประเทศไทยเลยนะ
อืม มันเป็นไปไม่ได้ <chuckles>
เป็นไปไม่ได้นะครับเอาแค่ว่า ถ้าคุณเมาแล้วเนี่ยอย่าออกมาขับรถได้ไหม
ค่ะ อา ทำได้ก็จะดีเลยอืม
เอาแค่นี้ก่อนเออถ้าทำได้นี่นะอุบัติเหตุผมว่านะมันจะลดไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มมีการรณรงค์เรื่องของเมาไม่ขับเกิดขึ้น
อา
นี่นะครับที่มาที่ไปของเรื่องของการเมาไม่ขับถ้าถามว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ถามว่ามันได้ผลไหม
อืม
ต้องตอบไปสองอย่าง
ค่ะ
ได้ผลในแง่ความรับรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
เหมือนคนรู้ว่าสูบบุหรี่ไม่ดี
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
ทุกคนรู้ว่า กินเหล้าแล้วไปขับรถ เมาแล้วไปขับรถ
อืม
ไม่ดี ไม่เป็นสิ่งที่ควรทำ
ค่ะ
แต่ถามว่าทั้งๆที่รู้อ่ะยังทำไหม
อา
ยังทำ ซึ่งสังคมไทยเนี่ยลึกๆนะ มองอุบัติเหตุเนี่ย เบื้องต้นเลยเป็นเรื่องของคนคนนั้นไม่ใช่เรื่องของสาธารณะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของฉัน
อา
คนนี้ที่เกิดอุบัติเหตุเพราะเขา โชคไม่ดี
อืม
แน่เขาวันนี้เขาซวย เขาถึงคราวณขณะนี้เราคิดว่าเป็นเรื่องเวรกรรมแต่จริงๆมันเป็นพฤติกรรมของคนนั้น
อา อืม
ถ้าเขาเพียงแต่เมาแล้วไม่ไปขับเราไม่โดน
ทีนี้เรามาว่าในเรื่องของกฎหมายด้านเมาไม่ขับกันบ้าง
ครับ อ่ะ
ตอนเนี้ยกฎหมายด้านเมาไม่ขับเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
โอ้โหเยอะแยะเลย
อา
ถ้าจะว่าถึงกฎหมายนะ กฎหมายประเทศไทยเนี่ยเป็นกฎหมายที่ เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องเมาไม่ขับเนี่ยเป็นกฎหมายที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งของโลก
อา
ตัวกฎหมายนะอ่ะแต่
ค่ะ
การบังคับให้เป็นไปตามตัวกฎหมาย ประเทศเรายังแย่อยู่มาก
อา
แต่ทีนี้ถามว่าเฮ้ยเรามักไปโทษผู้บังคับใช้กฎหมาย ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เรายังเข้าใจผิด
อืม
นะครับมีส่วนผมว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
มีส่วนแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสังคม
อา
เป็นเป็นเรื่องของระบบของสังคมที่ ไม่สามารถทำให้ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเต็มที่
อา
มันไปติดสองเรื่องที่ผมว่าเมื่อกี้
ค่ะ
คอร์รัปชันก็อุปถัมภ์
อืม
นี่แหละครับ มันมันมันฝังรากลึก ลงไปในสังคมมากมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุอย่างเดียวนะ
ค่ะ อือฮึ
ทุกเรื่องเลยคุณลองไปดู
ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ขับรถมาด้วยความเมา
นะ อืม อืม
เมาแล้วพอเจอด่านบอกว่าฉันไม่เป่า อันนี้ผิดหรือเปล่า ถ้าเขาเลือกที่จะไม่เป่า
อ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยผิดเฉพาะ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
อา
คือพนักงานสั่งให้ทำอะไรต้องทำนะไม่งั้นผิดกฎหมาย
ค่ะ
แต่ขัดคำสั่งเนี่ยโดนปรับพันหนึ่ง
อา
เขาก็ยอมปรับเนี่ยตำรวจก็มาปรึกษากับทางมูลนิธิว่า
ค่ะ
โอ้ถ้าปล่อยให้อย่างนี้นะคนมันก็ไม่เป่าอะสิแล้วเราจะมีกฎหมายนี้ไว้ทำยังไงอะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะแล้วทำไงก็ต้องไปแก้กฎหมาย
อา
มูลนิธิก็ต้องไปผลักดันให้เกิดกฎหมายว่าถ้าไม่เป่า ให้สันนิษฐานได้เลยว่าเมานะ
อ๋
เมื่อก่อนไม่ได้นะครับจะสันนิษฐานว่าคนที่เมาเนี่ยต้องมีหลักฐานหลักฐานก็คือต้องให้เขาเป่าแล้วมีสลิปออกมาว่าเออเป่าแล้วมีแอลกอฮอล์เท่าไหร่และให้เซ็นรับว่านี่คือของคุณ
อ ค่ะ อืม ค่ะ อา
แต่ตอนนี้ กฎหมายปัจจุบันเนี่ยนะที่ออกมาใหม่เนี่ยบอกว่าถ้าคุณไม่เป่านะปฏิเสธสมมติว่าอ่ะคุณขับรถมาใช่ไหมเป่าเพราะเราสงสัยว่าคุณเมาไม่เป่า
ค่ะ อืม
ถามว่าคุณมีสิทธิ์ไหมมี แต่เจ้าหน้าที่ก็จะมีสิทธิ์ตามกฎหมายถ้าคุณไม่เป่านะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตแจ้งข้อหาว่าคุณเมาแล้วขับเดี๋ยวคุณไปสู้ในศาลครับฟ้องได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ฟ้องว่าคนคนนี้เมาแล้วขับแล้วเป็นหน้าที่ของคนขับต้องไปแก้ตัวกับศาลเอาเองนะ
อืม ค่ะ
ไปหาหลักฐานมาบอกว่าผมไม่ได้เมาอ่ะ ต้องไปหาหลักฐานมา นี่คือความแตกต่าง
อา
อ่า
ทีนี้ว่าในเรื่องของการวัดค่าแอลกอฮอล์ในเลือด
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
มัน ต มีวิธีการวัดกี่แบบคะ?
อ่า ตามกฎหมายให้ทำได้สามแบบ
อา
หนึ่งให้เป่าอันนี้ง่ายที่สุด
ค่ะ
เพราะเครื่องไม้เครื่องมือเรามีพอแล้ว
ค่ะ
ทุกสอนอมีเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ซึ่ง
อา
สามารถใช้ในทางกฎหมายได้กฎหมายรับรองอันที่สองถ้าเป่าไม่ได้เพราะว่าบาดเจ็บนะไม่สามารถเป่าได้ไปโรงพยาบาลให้ตำรวจเนี่ยไปแจ้งให้แพทย์เนี่ยเจาะเลือด
อ๋อ ตรวจทางเลือดได้
เลือด อ่าแล้วก็ส่งผลมาให้แพทย์หรือวิธีที่สอง
อา ค่ะ
วิธีที่สามที่ประเทศไทยยังไม่ไม่ค่อยได้ใช้ก็คือตรวจจากปัสสาวะ
อืม
เพราะมันจะต้องมีการไปเอาสารมาแล้วก็ไปเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งมันลำบากอะ
ค่ะ
คือถ้าจะเอาปัสสาวะนี่เอาเป่าง่ายกว่า
ง่ายกว่า คือสรุปก็คือมี สาม อย่างคือจากการเป่า
สามอย่าง ใช่
ตรวจเจาะเลือด และทางปัสสาวะทีนี้ว่าในเวลาการตรวจเนี่ย
ปัสสาวะใช่ครับ
เอ่อ มันมีหลักเกณฑ์ไหมว่า เราจะต้องตรวจภายในเมื่อไหร่ถึงจะ ถึงจะดี
หลักเกณฑ์ถ้านะจะให้ดีที่สุด
ค่ะ
ก็ต้องตรวจตอนเกิดเหตุ
อืม
เพราะ แอลกอฮอล์จะระเหยออกจากร่างกายทุกวินาที
อา
เพราะฉะนั้นยิ่งตรวจช้า
ค่ะ
นะแอลกอฮอล์เนี่ย ก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
นั้น ต้องตรวจ ตอนที่เกิดเหตุแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลังที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปที่นั่นแล้วรีบตรวจถ้าเป่าได้ต้องรีบให้เป่าทันที
อา
แล้วถ้าเป่าไม่ได้นะครับเอาไปโรงพยาบาลก็ต้องบอกให้หมอเนี่ยรีบเจาะเลือด
ค่ะ อา
เพราะยังไงไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอก็ต้องเจาะเลือดเพื่อจะตรวจอะไรอยู่แล้วอ่ะก็บอกเลยว่าให้ช่วยเจาะเลือดและเอาเลือดเนี่ยไปตรวจระดับแอลกอฮอล์ให้ด้วย
อืม ค่ะ อา
เจาะให้เร็วที่สุด ยิ่งช้า นะครับยิ่งจะเป็นผลดีกับ ที่คนขับที่เมาอ่ะ
ค่ะ
ระดับเนี่ยแล้วถ้าระดับมันไปต่ำกว่าห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ย
อา
เขารอดเลยนะ
มันมีในกรณีที่บางท่านก็อาจจะสงสัยว่า บางคนน่ะขับแล้ว เมาอะไปขับรถ
อืม
แต่แบบ เอ๊ะ มันมีการ เอ่อ ที่ด่านหรือเปล่า อะไรเงี้ย แล้วผ่านไปได้ แล้วก็เลยทำให้ไปเกิดอุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้นี่คือใครผิดอะคะ
ผิดทั้งคู่
<chuckles> จริงๆก็มีมันก็มันก็ยังมีอยู่
ผิดทั้งคู่ คือมันอ๋อก็ที่ผมบอกมาสักครู่นี่ไง
คอร์รัปชัน
คอร์รัปชัน
ใช่ค่ะ
นะไม่คอร์รัปชันก็อุปถัมภ์นี่แหละ
อา
นะมีอยู่ มากมาย
ค่ะ
ในสังคมไทยนะครับไม่เว้นในเรื่องของบนท้องถนน
อืมๆ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตรงเนี้ย
ทีนี้คุณหมอคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าฉันไม่เมาเหล้าอะ แต่เช้า
อ่ะ
แต่ฉันเมากัญชาได้ไหม ไปขับรถได้ไหม อย่างเงี้ย ผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้นะอันนี้พูดตามกฎหมายนะ
ค่ะ
ยังไม่มีบทกฎหมาย
อา
ว่าเมากัญชาแล้วไปขับรถผิดกฎหมายเพราะ
อืม
กฎหมายยังออกไม่ได้ไง
อ๋อ ค่ะ
จำได้ไหมฮะที่เขาจะพยายามมีกฎหมายอ่ะแล้วล้มไปตลอดมีแต่กฎกระทรวง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ซึ่งในกฎกระทรวงไม่ได้บอกไว้ตรงนี้เลย
อืม
นะครับว่าเฮ้ยถ้าถ้ามีกัญชาระดับนี้เท่าไหร่หรือไม่มีตรวจได้แล้วจะตรวจยังไงก็ไม่ได้มีบอกไว้
ค่ะ อา
แต่ที่มีที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวที่คุณชูวิทย์ออกมาบอกเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มี
อืม
จริงๆอย่างที่ คุณชูวิทย์ว่าไว้ก็ถูกมันควรที่จะมีกฎระเบียบให้เรียบร้อยเสียก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยออกมาทำให้มันถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ตำรวจสงสัยนะ ว่าเฮ้ย เมากัญชาเปล่าเอาเครื่องตรวจแอลกอฮอล์ในไปเปล่าไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันคนละอย่าง
อ่าแล้วแล้วจะไปเจาะเลือดเพื่อจะ
ค่ะ
สมมุติว่าเจาะเลือดแล้วมีกัญชา
อา
แล้วจะเอากฎหมายข้อไหนไป
ไม่มีบทลงโทษ
ไม่มีไม่ไม่มีเลยไม่มีเลย
อะไรเลย ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ก็คือสมมติว่าเขาเมากัญชามาไปเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าจริงๆ
อืม อ่ะ
เราก็เอาผิดเขาไม่ได้
ก็ผิดในฐานะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเท่านั้น
อุบัติเหตุเท่านั้นแต่ว่าไม่สามารถนำกฎหมายข้อไปเพิ่มกฎหมายไปเพิ่มกระทงให้เขาอีกเนี่ยมันมันไม่ได้แค่เป็นกรณีอุบัติเหตุ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะ กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเป็นยาไอยาอี
ค่ะใช่ค่ะ อา
เฮโรอีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คุณผิดในฐานะที่คุณเสพสารเสพติด่นะ
ใช อา มันถูกระบุ
แต่ตอนนี้
ระบบเข้าไปแล้ว
<laughs> กัญชาเขายกออกมาจากสารเสพติดแล้วไง
ใช่ มันไม่อยู่ในระบบแล้ว
มันไม่ได้อยู่ในระบบตรงนี้เพราะฉะนั้นจะไปใช้ว่าเอ้ยถึงแม้จะตรวจเจอนะ
<laughs> ค่ะ
สมมติมันไปเข้าเครื่องเนี่ยมันตรวจได้ฮะตรวจได้แต่ก็จะไปใช้ตรงนั้นมาระบุว่าคุณผิดเพราะว่าเสพกัญชา
อืม ค่ะ
ไม่ได้เพราะยกมันกัญชาวันนี้ไม่ใช่สารเสพติด
อา ค่ะ อ้าว แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่า ฉันเมาอะ ฉันไม่ขับรถแล้ว
อ่ะ อ่ะ
ฉันไปขับเรือได้ไหม
อ้าว
<laughs>
เมื่อก่อนก็ได้เหมือนกันสมัยแตงโม
ค่ะ อา
จำได้ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่สามารถเอาผิดคนทั้งๆที่เห็นเห็นไหมมีการดื่มไวน์ดื่มอะไร
ค่ะ
แต่หลังจากคดีคุณแตงโมแล้ว เดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย ทางกรมเจ้าท่าก็ได้ออกกฎครับ
อา
ว่าต่อไปเนี้ยนะครับ
ค่ะ
คนที่จะไปควบคุมเรือหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันในเรือเนี่ยเป็นต้นหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อา
เมาไม่ได้เลยคือพูดง่ายๆมีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายนี่ไม่ได้เลย
อืม
เข้มยิ่งกว่าบนท้องถนนอีกนะ คือบนท้องถนนเนี่ยยังบอกห้าสิบแต่บนเรือนี่ก็บอกมีไม่ได้คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป่าแล้วเจอนี่คุณผิดเลย
ไม่ว่าจะมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ทั้งนั้นห้าม
เมาเลย ไม่มี เพราะเขาถือตาม international เลยว่า
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะดื่มแอลกอฮอล์เหมือนเรือบินน่ะ
อา
ไม่ได้ไม่ได้
คนที่อยู่หลังพวงมาลัยเรือ
นั่นแหละ
มีแอลกอฮอล์ในเลือดคือ
หรือ
ผิด
ควบคุมเรือเช่นไปช่วยจัดการในเรืออะไรพวกนี้
ค่ะ
เหมือนกระเป๋ารถเมล์อะไรอย่างเงี้ยนะคนที่อ่ามาหรือแม้กระทั่งนะ
อา
ในท่าเรือ
ค่ะ
ก็ไม่ให้ดื่ม
อืม
นี่เขาออกกฎนี้มาแล้วเมื่อก่อนซึ่งไม่มี นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความรู้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ต้องตระหนักมากๆเลยในช่วงเทศกาลหรือว่าในทุกๆวันเนี่ย การเมาแล้วขับเนี่ยอยากจะให้นึกถึงตัวเราเอง แล้วก็นึกถึงคนรอบข้างสังคมที่เขาไม่ได้ดื่มกับเราก็ขอวิงวอนอย่าให้เขาแบบเดือดร้อนไปกับเราเลยนะคะ
ใช่ ครับ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณหมอแท้จริงอะค่ะ ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ ในทั้งช่วงเทศกาลแล้วก็ในวันที่ประจำวันเนี่ยในเรื่องของเมาไม่ขับสักนิดนึงค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ เราต้องถือว่านะครับการเมาแล้วขับเนี่ย เป็นการกระทำ นะครับที่ ส่งผลอาจทำให้ผู้อื่นเนี่ย ถึงแก่ชีวิต ความตายนะครับพิการหรือเจ็บได้มันเป็นเรื่องของสาธารณะมันไม่ใช่ทำให้คนนั้นเนี่ยที่ดื่มแล้วไปขับเนี่ยหรือเมาแล้วไปขับเนี่ย แย่เฉพาะตัวเอง แต่เขาเนี่ยสามารถจะทำให้คนอื่นเนี่ยเสียชีวิตบาดเจ็บหรือพิการเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยอมครับเราต้องไม่ยอมให้คนที่เมา ออกมาขับรถร่วมกับเรา เพราะนะเขากำลังจะเอาเชื้อของความตายมาสู่เราอย่ามองแค่ว่านะครับโอ๊ยมันเป็นเคราะห์ของเรามันเป็นคราวของเรามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาแต่จริงๆนะครับมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมของคนที่ทำแล้วมาทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่เลยเนี่ย รับผลกรรมที่เขาทำเอาไว้ การเมาแล้วไปขับคือการกระทำ เป็นการกระทำที่ นะครับแม้ว่าไม่มีเจตนาจะไปฆ่าคน แต่ เล็งเห็นผลได้ครับ ว่าจะไปทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตบาดเจ็บหรือพิการได้ครับเราต้องไม่ยอมครับให้คนเมาแล้วมาขับรถครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้ข้อคิดที่ดีจากคุณหมอแท้จริงไปเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็จูนเชื่อว่าใครที่มาเห็นคลิปนี้มาเห็นแง่คิดดีๆของคุณหมอแท้จริงเนี่ยก็จะรู้สึกหันมองกลับไปที่ตัวเองแล้วก็ระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์แท้จริงศิริพานิชเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเมาไม่ขับค่ะขอขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
และสำหรับครั้งหน้านะคะจูนจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตลอดโลกรถยนต์อะไรอีกนะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยเด็ดขาดเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Xpander Cross ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก Leo Soda ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า